แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 23 มีนาคม 2568 อัปเดตวิธีตรวจสอบสิทธิทางรัฐ เพื่อรับเงิน 10,000 บาทสำหรับกลุ่มวัยรุ่นอายุ 16-20 ปีนะคะ คลิปนี้เป็นการเปิดขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์กับแอปทางรัฐ เพื่อรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเฟสที่ 3 กันนะคะ อัปเดตโครงการแจกเงิน 10,000 บาทเฟสที่ 3 ในวันหยุดนี้กลุ่มอายุ 16-20 ปี ล่าสุด 19 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ นายประเสริฐ จันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้า โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟสที่ 3 โดยได้ระบุว่าคาดว่าจะโอนเงิน 10,000 บาทให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่มีอายุ 16-20 ปีได้ก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์พร้อมทั้งยืนยันว่าจะมีเฟส 4 แน่นอน สำหรับเงิน 10,000 บาทเฟสที่ 3 กลุ่มเป้าหมายประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ 16-20 ปีนะคะ รวมกว่า 2.7 ล้านคน วงเงิน 27,000 ล้านบาท ซึ่งจะได้รับเป็นดิจิทัลวอลเล็ตไม่ใช่เงินสดเหมือนกลุ่มเฟส 1 และ 2 นะคะสำหรับการใช้จ่าย 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนั้นจากข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะคะ ตามที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้อัปเดต ทั้งสองท่านว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสที่ 3 นี้จะไม่มีข้อห้ามเรื่องการซื้อสินค้า โดยตัดรายการสินค้าต้องห้ามออกทั้งหมด แต่จะต้องมีการควบคุมเรื่องการลงทะเบียนของร้านค้าแทน โดยห้ามร้านค้าไม่ให้เข้าร่วมโครงการเช่น ร้านขายทอง ร้านขายเหล้า โดยเฉพาะ รวมถึงค่าบริการต่างๆ ทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าเทอม ร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะ เช่น ร้านโชห่วย ร้านสะดวกซื้อ ซึ่งก็มีคนตั้งข้อสงสัยอีกว่า แสดงว่าเราสามารถไปซื้อเหล้าบุหรี่จากร้านสะดวกซื้อที่ลงทะเบียนได้ใช่หรือไม่ ก็ต้องรอดูว่าหลังจากนี้จะมีอะไรอัปเดตอีกหรือไม่นะคะ ฉะนั้นตอนนี้ ยังตอบ 100% ไม่ได้ว่าได้หรือไม่ ก็ต้องรออัปเดตข้อมูลเป็นระยะนะคะ ส่วนสาเหตุที่ไม่ให้เงินสดเหมือนเดิม เพราะนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตคือสิ่งที่ตั้งใจตั้งแต่ตอนหาเสียงเลือกตั้ง แต่เนื่องจากระบบต้องใช้เวลา และเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อน ดังนั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบแรก จึงจำเป็นต้องแจกเป็นเงินสด เพราะตอนนี้ระบบเรียบร้อยแล้วก็กลับมาเป็นดิจิทัลวอลเล็ตผ่านเทคโนโลยี พร้อมขอให้ทุกคนโหลดแอปพลิเคชันทางรัฐไว้ก่อน เพราะรับเงินผ่านช่องทางนี้นะคะ รวมถึงเรื่องของการสื่อสารการรับประโยชน์จากภาครัฐ จึงขอให้ทุกคนโหลดแอปทางรัฐ ขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์แอปทางรัฐรับเงิน 10,000 บาทเฟสที่ 3 นะคะ อันดับแรกก็ต้องเปิดแอปพลิเคชันทางรัฐทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะคะ กดปุ่มตรวจสอบสถานะ ระบบอนุญาตเข้าถึงข้อมูล ยืนยันเบอร์โทรศัพท์ กดปุ่มยืนยันข้อมูล กรอกเบอร์โทรศัพท์ กดปุ่มรับรหัสทาง SMS หรือรหัส OTP นะคะ จากนั้นก็ใส่รหัส OTP ที่ได้มากดปุ่มยืนยัน กดปุ่มอนุญาตให้แอปเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล ระบบก็จะแสดงผลว่าสถานะอยู่ในขั้นตอนใดนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ก็คืออยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ ขั้นตอนที่ 4 คือไม่ได้รับสิทธิ์ และขั้นตอนที่ 5 ได้รับสิทธิ์นะคะ ทั้งนี้หากปรากฏว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ระบบก็จะแจ้งว่าไม่ผ่านเงื่อนไขในกรณีใด และจะมีคำแนะนำว่าควรแก้ไขอย่างไรในการอุทธรณ์สำหรับไทม์ไลน์การตรวจสอบสิทธิ์และการประกาศผลก็ต้องรอติดตามประกาศจากกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือต้องติดตามอัปเดตข่าวสารเป็นระยะนะคะสำหรับเฟส 3 กลุ่มอายุ 16-20 ปีนะคะ อัปเดต 23 มีนาคม 2568